สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ น้องพี่ว่า ฝันอีหลีฝันคักๆเลยค่ะท่านผู้ชม เอาสิอัดให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ ว่าฝันคักๆฝันอีหลีนั่นคืออันใดตัวใดซั่นเด้ ค่ะ เอาว่าจังใดล่ะบักหล่า
พอไปก็มาฟังเลขได้เรียบ
มาทางนี้ล่ะเร็วๆเออ อัน ฝันติล่ะ
ครับ
ฝันอีหลีหรือว่าฝันอีเหล่น
ฝันอีหลีแบบอีหลีเลยไม่ได้จำความได้อะ
จำความได้พร้อม พี่ฝันว่าจั่งใดลองเว้ามากันนะ
ฝันว่าได้ขับรถนี่รถอีแม่นี่
เออ
ขับรถไปอ้อมบ้านขับไปไกลๆไกลๆแล้วก็ไปเติมน้ำมันนี่เนี่ย
เออ
แล้วก็ตื่นมา
โอ้ขับไปเติมน้ำมัน คันของแม่ปองนี่บ่ โอ้ แต่ว่าเฒ่า
หืม
เคยฝันนั่นนี่เลขออกเนาะ
แม่น
ตอนนั้นพี่ฝันบอกแม่ว่าจั่งใดก็คือตอนพี่ฝันนั่นแหม อันเฮาบ่ได้อัดคลิปเด้เฒ่า
แม่น
วันนั้นฝันนี่
ที่ออก63ตอนนั้น
63มัน
บ่รู้ว่าทะเบียนคันไหนมีหลายคัน
คันของแม่ปองเด้เฒ่า
อันนี้เป็นคันของแม่ปอง
คันเดียวกัน
คันเดียวกัน
คันเดียวกันเด้อ อ้าว
ป้าพาแม่ไปเบิ่งในกับ FC บัดนี้
ครับ
ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยค่ะท่านผู้ชม เปิดไว้รถ
ฝันเกี่ยวกับรถ
ฝันกับเกี่ยวกับรถนี่ฝันแม่นดีรถคันนี้ออกดูดู
แม่นเอาผู้ใดเผาอีก โอ้รถคันนั้น
โอ้ยน้ำท่วมหน้าบ้าน
อยู่ที่นอกบ้าน
อัดคลิปให้พี่แน่พะนะค่ะท่านผู้ชม พี่ฝันคักฝันเนี่ย ใช่ละตัวไหน ใส่ ฮะ ป๊าด
เอ้ยว่ามี
เมือดกะพากันมากค่ะท่านผู้ชม
แต่คันใดบักล่ะ
ขั้นใด
ครับ
โอ
โอ้ที่ออก 63งวดนั้น
้
งวดนี้เรียกยังไงครับเชีย
ฝันจะได้หนีเห็น เอ้
เป็นไงทำทานทำทาขี่เดียวขี่จังไดครับจังได
ทุกตัวครับ
เท่างวดนั้นที่ว่าฝันก็ยังออก8998อยู่ดิงวดนั้น บัดนี้ยังมาออก63อีกเห็นบ่
แล้วก็ขึ้นไปเลย
ตอนนี้มีอย่าง63กับ89
โอ้นี่
ขึ้นแบบนี้บ่
ขึ้นจังได๋ให้แม่เบิ่งกันน่ะให้แม่ใหญ่ FC เบิ่งกันน่ะขึ้นท่าขี่นั่นน่ะ
ผมไม่เคยขี่เลย
ขาถึงบ่
ขี่มันขึ้นเลยบ่ในความฝัน
ขี่ไปอีหยัง
แม่น ขี่ไปหาเล่นนี่ครับ
ขี่ไปหาเล่น คือว่าขี่ไปเติมน้ำมัน
ขี่ไปหาเล่นกับวัดน้ำมันเนี่ยครับ
โอ้บ่แต่ฝันนี่เข้าเลยเห็นบ่แม่ว่ารถคันนี้จักว่าเป็นจังได
นะครับ ที่จำได้คือฝันในพี่อูน้ำชัยแค่นั้น
โอ้ฝันให้ไอ้อูเที่ยหนึง
แล้วเราพี่อูมาบัง
โอ้มันก็ถูก
มันก็เฉยอยู่ มันสวยปิดอ่ะ
มันงอนมัน89
เอามันก็ถูก
อันนี้มันออก63อีก
โอ
แตกในจัก้คูณ
โอ้ว่าหันเจ้าเห็นส่องไฟนี่เจ้ามันเลยเห็น
ได้เห็น
เอาน้องอีพ่อส่องไฟกันน่ะบักหล่า6389เอาบักหล่าส่องไฟให้แม่ เดี๋ยวอีพ่อสิเขียนเลข โอ้ สำคัญสำคัญ บ้านเลขที่69อีกเถาะ บ้านเลขที่น้องพี่69ค่ะท่านผู้ชม เอาคันถือกงวดนี้อยากได้อีหยังเอา คันถือกงวดนี่ อยากได้จักรยานเตี่ย
บ่
เอา คือว่าอยากได้จักรยาน
อันนี้จักรยานไฟฟ้าครับ
อยากน่ะ
สิซื้ออยู่
โอ
เพราะว่านี่จะซื้อเอง
้ สิซื้อเองโอเค
ให้พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้โชคก็พอใจแล้วบ่
ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ได้โชคก็ดีใจแล้ว เอา ฝันอีหลีอีหลีพะนะค่ะท่านผู้ชม บ่ตั๋วพะนะ <laughs> ฝันอีหลีอีหลี รถคันนี้ออกดีเด่นเฒ่า เผลอบ่ได้เด้
คันนี้เนาะ
แม่นคันของแม่น้องพี่นี่นี่6389ใส่กันนะเฒ่า ไปเก่งแกล้งไปเฮาบัดนี้เฮารู้แล้วว่า
ไปยิงแก้มบ่ลูก เห็นบ่
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
มักตัวใด
มักตัวใดไปซี้ให้แม่เบิ่งกันนะ6389อ้าวส้นกับพ่อเพิ่นอยู่เดิพ่อเพิ่นมัก89แต่ต่องวดพุ่นน่ะ มัก38บ่คือหมู่เลย <laughs> บ่คือเซียนจักเซียนเลย
638
อาจจะมาถือกะ
อ้อ
นั่นนะ
คิดแน่เฒ่ามัก38ปองมักบ่คืออันเซียนอาจารย์แต่ละท่านเลย มัก38พะนะ มีตัวรองให้แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่บ่บักหลาบัดนี้
ลอง
ตัวรองในใจสี่เบิ่งกันนะ
ลองอันนี้มา 68
68
โอ้แบบบ่คือหมู่อีกอ๋อ
อ๋อบ้าน
เจ้าบ้านเลขที่เท่าใด
บ้านเลขที่บักหลาตัวใด
69
สี่ให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่
เลขที่ตัวนี้
บ้านเลขที่69ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเพิ่นฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเล่นแล้วก็เลยไปเติมน้ำมัน ค่ะ
เรียนรถกะท้ายเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ ออกดีดีค่ะท่านผู้ชม
ที่เป็นตัวใดนะในสาม
นำมาฝากกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับหัวคูนี่จะเป็นตัวใด
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมัก38
มาว่ากันเด่นร้ายขนาดเดี
ค่ะ 38
<laughs>
แต่ว่าบ่มีคน
ฮะ
ประกบ38ปานใดเดะเฒ่า
บ่มี
คันมีก็สิมีน้องพี่ผู้เดียวเด้อบัดนี้
แล้วมันถือเลย
เออถึงกันผู้เดียวละบัดนี้
เออ ถูกผู้เดียวแน่ๆเลย โอ้
แต่ว่ายังติด8 9อยู่นั่นเจ้
เนาะ
เด็กก็หนีมาผลแปด
เก่าพอเพิ่นประกบแต่ต่อคลิปพู้นเดะพ่อน้องพี่
โอ้แม่นๆ
89
เพิ่นได้จักใบแล้วพุ่น
ตอนนั้นก็ฝันว่าได้ขี่มอไซค์นี่ แต่เราบ่ได้อัด
แม่น คันนี้นี่ออกแท้
คันนี้ล่ะ ออกดีคักอีหลี เอา ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ได้ถูกแหน่เด้อ
ครับสาธุ
น้องพี่ น้องพี่ก็สิได้กินขนมแหน่ เนาะ
ครับ
แต่ขนาดบอกเลขบ่ถูกแม่ใหญ่อยู่เมืองนอกก็ยัง <laughs> ส่งค่าขนมมาให้เอา
เออเห็นไหม
<laughs> แม่ใหญ่เพิ่นสิคิดฮอดขนาดใดแม่ใหญ่อยู่เมืองนอก
แม่น้ำเชี่ยแม่น้ำเชี่ยดิ
อืม
ฝันแล้วดิ
ของแท้เด้อพะนะ <laughs> โอ้ยก็เลยอัดให้พี่น้อง FC เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
มัก38กับ 68
ค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเคยฝันแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เคยฝันแม่น
เอา
พู้นน่ะ กินข้าวแล้ว บักหลากินข้าวแล้วบ่
กันหมูครับ
กินก่อนหมู่แล้ว
ก่อนมื้อละหิวมาต้องเรียน้
โอ ค่ะ อัน เที่ยฝันอีกไปบอกแม่หน่อยเด้อหรือว่าบ่ฝันก็แล้วไป <laughs> บ่ฝันก็แล้วไป
แม่แล้วละตัวนี้แล้วเนาะ
อืม
ที่
บิดคักเลยแม่นบ่
มอไซค์
อืมขี่ผู้เดียวแม่นบ่
เดียวเลย
โอ
ไม่ทำห้มู
ไปขี่ไปนำหมู่แต่ว่าแฮ่งเจ้าของนั่นขี่ของเจ้าของผู้เดียว
ครับ
โอ้ ขี่ของเจ้าของไปผู้เดียว
ท่านนี่
อืม
ออกตลอด
ออกตลอดอีหลีบ้านเลขที่เพิ่นเป็น69เด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียตามตลอด69คันยามเราบ่ตามนี่เข้าดีดี เนาะ
เนี่ย
ค่ะ เอาหาวแล้ว
มื้ออื่นก็
โอ้ย
ตามล่าลอตเตอรี่ละมื้ออื่น
ค่ะสิไปหาลอตเตอรี่อยู่
ครับ
อ๋อจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
เอา ครับ
ค่ะ นำมาฝากกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า พ่อน้องพี่เฮ็ดเลขบนไป โอ้ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่ายากขุดมันแม่นบ่
ครับ
อยากขุดมัน
ยากขุดมัน ค่ะ ป๊าดดอกแคเรือนน้องพี่อากลากอยู่ ปาดค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของน้องพี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นผันมัก38แต่ว่าเซียนน้ำเชีย บ่ค่อยเห็นเลย38เนาะเฒ่า
แม่น
แต่ว่าเฒ่าช่วงนี้ดิ
หึ
เลข38 83ช่วงในเดือนจั่งซี้ล่ะ สิงหากันยาจั่งซี้แหม
แม่น
บ่แน่นะ
ตัวนี้ก็ออกดูอยู่ดีตัวนี้63
38มานี่น้องพี่เฮตึมผู้เดียวล่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้
หกคู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ